กระรอกสองตัวนี้ก็เป็นเจ้าดำน้อยกับแม่เจ้าแต้มนะครับเนาะ ไปแล้วเจ้าดำน้อย ไปแล้ว เอายังไม่ไป นึกว่าไปแล้ว ทำท่าว่าจะไปนะครับเนาะ ดูเขา วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะตอนเช้า ตั้งแต่เช้ามานี้ก็มาหลายตัวแล้วนะครับนกกระรอก เจ้าตัวเล็กมาตั้งแต่เช้าเลยนะไปแล้วไปแล้วโน่นโน่น ซนมากนะครับ เจ้าหลังดำ แม่เจ้าแต้ม มีกระรอกตัวหนึ่งนะครับเนาะโน่น กำลังมา ก็ยังเป็นลูกกระรอกอยู่นะครับ ตัวเล็กๆดูแม่เจ้าแต้มหวง นะครับ หวงมะละกอ ตรงนี้มะละกอหมดแล้วนะครับตรงนี้ เหลือแต่เปลือก ไปแล้วนน ไม่มีมะละกอไปแล้วนน แม่เจ้าแต้มก็ไปแล้วนะครับเนาะนอนขึ้นข้างบนไปแล้ว แม่เจ้าแต้มไป กระรอกแดงน้อยตัวนี้ก็มานะครับ มาทุกวันนะครับกระรอกแดงตัวนี้ มาใหม่ๆนี่ขี้อายมากนะครับ นานเข้านานเข้าก็ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะเริ่มคุ้นนะครับ เช้านี้ก็แดดดีมากนะครับเนาะ อากาศดีแต่เช้าเลย มีกระรอกแดงตัวหนึ่งกำลังลงมานะครับ ไปแล้ว มาแล้วนะครับเนาะ น้องเจ้าแต้ม ดูเขากินมะละกอ เจ้าแต้มยังไม่เห็นนะครับเนาะ แต่กระรอกตัวอื่นมากินแล้วก็ไปนะครับ หมุนเวียนนะครับเนาะเปลี่ยนกันมากิน น้องเจ้าแต้มนี่จะนิ่งมากนะครับ กินสบายสบายเนาะ น้องเจ้าแต้มนี่ไปหากินไกลนะครับ โน่นทางฝั่งสนามเทนนิส เมื่อเช้านี้ผมเห็นเขาอยู่ตรงโน้นนะครับ แม่เขาก็กินไปแล้ว กระรอกแดงตัวนั้นก็กินไปแล้วนะครับเนาะ เหลือเจ้าแต้มนะครับยังไม่เห็น กระรอกก็กินมะละกอดีๆนะครับ มะละกอมะม่วง กล้วยช่วงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับกล้วย รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะกินมะละกอดีมาก ดูเขากินเนาะ ขยับหน่อยไม่ได้นะครับเนาะ ไปแล้ว ดูความน่ารัก ของน้องเจ้าแต้มกัน ไปแล้วนน ตัวเล็กมาแล้วนะครับ ตัวเล็กมา น้องเจ้าแต้มไปตัวเล็กก็มา มีกระรอก ตามมาหนึ่งตัวนะครับ ตามเจ้าตัวเล็กมา มาแล้วเนี่ย โอ้เป็นลูกกระรอก เจ้าแดงเจ้าลูกเจ้าน้ำตาลน้อยนะครับเนาะ มาด้วยกันกับเจ้าตัวเล็ก มาถึงก็กินเลยนะครับ หิวนะครับเนาะ ก็เป็นกระรอกแดงทั้งคู่นะครับ น่ารักมาก ดูกระรอกสองตัวนี้ ตัวเล็กกินเยอะนะครับตัวเล็ก ก็เป็นกระรอกที่มากินทุกวันนะครับเนาะกระรอกพวกนี้ก็จะมากินทุกวัน จะแต้มลงมาแล้วไปแล้วเจ้าแดงน้อยตัวนี้เนี่ย เจ้าแต้มมา ดูเจ้าแต้ม เจ้าแต้มน่ารักจริงๆ เจ้าแต้มเห็นเจ้าตัวเล็กก็ไม่กล้าเท่าไหร่เนาะ ไปถึงโน่นแล้วก็ลอกแดงตัวนั้น ไปไหนแล้วเจ้าแต้มอ๋อนี่ไงเจ้าแต้ม เจ้าแต้มก็ซนนะครับเนาะซนเหมือนน้องเขา เจ้าแต้มได้ เปลือกมะละกอมาจากไหนก็ไม่รู้นะ ไปนั่งกินอยู่ตรงนู้นนะ ดูตัวเล็กกินเนาะกินเยอะนะครับเจ้าตัวเล็ก ดูเจ้าแต้มนั่งกินมะละกอ มาเลย <laughs> นะ เจ้าแต้มน่ารักมากนะครับ เจ้าแต้มกับเจ้าตัวเล็ก ตัวเล็กไปแล้วตัวเล็กอิ่มแล้ว กินเยอะมาก ดูเขาอ้วนเลยนะครับเนาะ อ้วนตุ้ยเลยเจ้าตัวเล็ก ดูเจ้าแต้มกิน ดูใบหูเขานะครับเนาะ จะออกสี ขาวๆหน่อย ขอบตาสีขาว ตรงแก้มก็จะมีจุดสีขาวๆนะครับ ซึ่งก็สีสันแตกต่างกับน้องเขามากนะครับ น้องเขาก็จะเป็นกระรอกแดงเลย บางครั้งก็คุ้นๆนะครับเนาะเจ้าแต้มเนาะ บางครั้งก็เข้าใกล้ก็ไม่ได้ อย่างวันนี้ดูดิ ดูเขา นิ่งมากนะครับ นิ่งแล้วก็น่ารักจริงๆนะ กินเยอะด้วย วันนี้กินเยอะนะครับเจ้าแต้มเนาะ กินน่าอร่อยมากเลย ไปแล้วไปแล้ว น่ารักจริงๆเลยเจ้าแต้ม ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ